ມີຈິດໃຈເຫຼື້ອມໃສສັດທາ
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ມື້ນີ້
ຕ້ອງໄດ້ໃສ່
ມື້ນີ້ຄິດວ່າຈະເປັນມື້ສຸດທ້າຍຂອງເດືອນນີ້ທີ່ຈະເຂົ້າໄປ ອ່າ
ຕ້ອງໄດ້ລ້າງມືໃຫ້ ສະອາດ
ທີ່ ຈະເຂົ້າໄປຫ້ອງການ ຈະເຂົ້າໄປອອບຟິດ ຈະເຂົ້າໄປເອົາເຄື່ອງເພື່ອມາສືບຕໍ່ເຮັດວຽກ ອ່າ from home หรือว่า work from home นั่นเองเนาะ ก็มื้อนี้ก็จะเป็นมื้อ คิดว่าเป็นการ Lockdown ครั้งที่สาม ครั้งที่สามของนครหลวงเวียงจันทน์ถึงว่าเมื่อวานกับเมื่อก่อนเป็นการระบาดหนักพอสมควร ได้ยินว่ายี่ห้อหรือว่าสายพันธุ์เดลต้ากำลังมาซั่นเด้ เมื่อวานก็สองร้อยกว่าคนอยู่อยู่โรงงานตัดหยิบ แล้วมื้อนี้ก็จะเข้าไปออฟฟิศเพื่อไปเอาอุปกรณ์ไปเอาเครื่องการเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน work from home แล้วก็จะได้สืบต่อ work from home เนาะจังใดก็หวังว่าสถานการณ์มันจะดีขึ้นเนาะมื้อสุดนี้เพิ่น Lockdown ตั้งแต่มื้อวานนี้วันที่สิบเก้าจนฮอดวันที่สามสิบลองเบิ่งเนาะลองเบิ่งนครหลวงเวียงจันทน์ว่าสิเป็นจังใดเพิ่นก็ได้มีการล็อกทั้งห้าประตูทางเข้าทางออก คนในบ่ให้ออกคนนอกบ่ให้เข้าโอ้โห คือข้าพเจ้าอยู่ในเมืองอยู่ในพื้นที่สีแดงอยู่ในเมืองไซธานีเนาะซึ่งเป็นพื้นที่หนึ่งที่ว่าได้มีการระบาด ฉะนั้นก็ต้องได้ระมัดระวังพอสมควรบริเวณอ้อมข้างอ้อมเฮือนนี่ก็จะมีการระบาดจะมีอ่าพนักงานที่เขาเคยเฮ็ดเวียกอยู่โรงงาน พนักงานที่เคยเฮ็ดเวียกอยู่โรงงานตัดหยิบที่มีการระบาดของ สองสาม มื้อหลังนี้เนาะซึ่งว่าเขาเจ้ามาเช่าห้องแถวหรือว่ามาเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่ใกล้ๆแถวนี้ก็ต้องได้ระมัดระวังพิเศษได้ยินว่าอ่าอิหยังก็เดลต้าบ่เดลต้าเดลต้าพลัสซั่นเด้เดลต้าพลัสซึ่งว่ากำลังมาแฮงซึ่งว่ากำลังมีการระบาดอยู่ในสปปลาวก็คืออยู่ในนครหลวงเวียงจันทน์เนาะจังใดก็หวังว่าสถานการณ์มันจะดีขึ้นแล้วก็จะได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานปกติก็โอ้ยเนาะทุกคนสู้ๆไปนำกันเจ้าแต่ว่าประชาชนพนักงานทหารตำรวจพนักงานธนาคารก็เปิดปกติเนาะธนาคารก็เปิดปกติซึ่งว่าธนาคารก็อยู่ใกล้ๆนี่อยู่ใกล้ก็บ่ได้มีความหมายหยังเราบ่ได้มีเงินไปฝาก <laughs> โอ้ธนาคารอยู่ใกล้อยู่บ่มีเงินไปฝากธนาคารนะร้านกาแฟก็เปิดคือเก่าเนาะร้านกาแฟก็เปิดคือเก่าร้านอาหารก็เปิดคือเก่าที่บอกแต่ว่าเพิ่นรักษามาตรการบ่อันนี้ก็บ่แน่ใจว่าจั่งใดเนาะก็เห็นเห็นคนก็เดินทางปกติพ่อแม่พี่น้องข้าพเจ้าก็เดินปกติไปเฮ็ดเวียกนี่แหละซั่นนะคันว่าเป็นจั่งซี้เนาะก็นึกว่าเพิ่นจะปิดถนนหนทางหมดซั่นดอกโอ้แสดงว่าก็ยังเปิดปกติอยู่บ่ได้ล็อกอาจจะล็อกเฉพาะมื้อคืนติบ่มื้อคืนก็บ่ได้ออกมาเนาะแต่ว่าก็บ่อยากออกมาคือกัน อืมแต่ว่าปกติแถวนี้ก็จะมีห้านขายอ่าดอกไม้หลายพอสมควรแต่ว่ามื้อนี้อาจจะเป็นย้อนว่า Lockdown ก็บ่ได้มีคนขายหลายปานใดเนาะมี สองสาม ร้านก็เนื่องจากว่าวันศีลมื้ออื่นก็วันศีลวันศีลบ่หรือวันห่อข้าวสลากก็ถนนหนทางก็รถติดคือเก่าปานนั้นว่า Lockdown นครหลวงเวียงจันทน์ก็โอ้บ่แม่นธรรมดารถใหญ่มีหลายแต่รถจักรรถจักรบางลงเบาลงรถจักรบ่ค่อยหลายก็อาจจะแต่ละคนก็ไปอาจจะเป็นวันจันทร์แต่ละคนอาจจะไปเคลียร์เวียกไปไปเคลียร์ไปเคลียร์เวียกเพื่อจะเอาเวียกมาเฮ็ดอยู่อยู่บ้านอยู่เรือนที่บ่ work from home เด้เริ่มมื้อนี้เริ่มมื้อนี้เพราะเพิ่นประกาศวันเสาร์วันศุกร์หรือว่าวันเสาร์นี่แหละแต่ว่าก็วันไผก็ยังบ่ทันตั้งตัวเนาะเนื่องจากว่ามันเป็นวันพักเด้คิดว่ามื้อนี้วันจันทร์หลายๆคนก็อาจจะเข้าห้องการเข้าออฟฟิศเพื่อเอาเครื่องเอาของเอาอุปกรณ์ต่างๆมาเฮ็ดเวียก work from home หั้นนะโอ้ขนาด Lockdown รถติดแท้หรือว่าตำรวจเพิ่นกวดทางหน้านี่วะโอ้อาจจะมีด่านกวดอาจจะมีด่านกวดเนาะก็เลยไปบ่ได้รถติดวะกวดบ่แน่ใจว่าเราได้เอาเอกสารเพิ่นกวดเอกสารหยังแดงยังบ่แน่ใจเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันจั่งใดเนาะมากวดอยู่สี่แยกนี่วะกวดอยู่สี่แยกรถติดแออัดขนาดแล้วบ่นี่ก็เห็นใจเนาะไอ้น้องตำรวจทหารตำรวจพนักงานทหารตำรวจทหารหมอแพทย์หมอหลายๆคนก็ต้องได้ปฏิบัติหน้าที่เวียกงานคือเก่าถึงทั้งย้านทั้งทั้งย้านไวรัสตัวนี้แด่แล้วก็แต่ว่าบ่ไปก็บ่ได้เนาะมันเป็นหน้าที่มันเป็นภาระบทบาท ที่ว่าจะต้องได้ไปปฏิบัติเนาะเป็นเวียกที่จำเป็นเป็นเวียกที่ขาดบ่ได้ ก็เห็นใจทุกๆคนนำกันแหละเนาะ ฉะนั้นก็ขอให้ทุกคนถ้าบ่จำเป็นก็ Lockdown ซะเนาะอยู่บ้านอยู่เรือนข้าพเจ้าขอโทษหลายๆมื้อนี้ จะขอไปเพราะว่าจะไปเอาเอกสารจะไปเอาเวียกมาเฮ็ดอยู่บ้านแล้วก็จะล็อกแล้วบัดนี้ โอ้เพิ่นมีด่านอยู่นี่พี่น้องเอ้ย เพิ่นมีด่านอยู่นี่ เฮ็ดจั่งใดน้อมาสนละวนกันอยู่บัดนี้ โอ้เพิ่นมีด่านแบบไว้เข้าในเมืองเนาะ นี่ บ่ให้เข้า จะเข้าไปบ่ได้เนาะ จะเข้าไปบ่ได้ เออหากฮู้นึกว่ารถติดย้อนอิหยังมันเป็นด่านบ่มีทางเข้า คนเข้าในเมืองบ่ได้ตาย เออดีดีดี จริงจัง จริงจังจริงใจปฏิบัติกฎระเบียบมาตรการนำกัน บ่ฮู้ว่าทางหน้ายังมีด่านอีกบ่ จริงจังจริงใจปฏิบัติ หยังน้อคือเพิ่นเนี่ย โอ้ยสิเลี้ยวก็บ่เปิดไฟ สิเลี้ยวแล้วมาเปิดไฟบัดเดียว จักจั่งใดเนาะคนเฮาเนี่ยก็ได้เนาะปานนั้นขับรถบักเท่ๆบักดีๆขับรถกระทรวงพุ่นน่ะ อันนี้ก็บ่แม่นว่าทุกคนเป็นนำกันหมดดอกแต่ว่าบางคนซื่อๆก็คันว่าคนกระทรวงแท้ๆก็บ่ฮู้ว่า สิเป็นจั่งซั้นบ่บ่ฮู้ว่าผู้ใดบางบางทีอาจจะเป็นลูกน้องเพิ่นหรือว่าไผก็บ่ฮู้เนาะ อันใดก็อย่าเนาะขอให้ระมัดระวังแล้วกันเนาะบ่แน่ใจว่าทางเข้าห้องการข้าพเจ้าจะเข้าได้บ่ ปิดบ่บ่ปิดบ่เนี่ย โอ้ yes บ่ได้ปิด ไม่ได้ปิดครับ โอเค